Yo, Skrill, drop it hard.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาทำซีรีส์ใหม่นะครับเนื่องจากซีรีส์เก่าได้จบไปแล้วนะครับ full ยูเวนตุสบวก5ได้จบไปแล้วนะครับซีรีส์ใหม่นี่ก็คือนะครับ full Barcelona บวก5นะครับผมก็จากผลโหวตที่โพสต์ไปในชุมชนของ YouTube นะครับผมก็ผลโหวตได้เป็น Barcelona นะครับ 67% เลยนะครับได้เป็นที่ 1 เลยนะครับผมที่ 2 ก็เป็นลิเวอร์พูลบวก5นะครับผม 15% นะครับ ที่ 3 ก็เป็นแมนซิตี้บวก5นะครับผม 8% นะครับที่ 4 เป็นแอตมาดริดบวก5นะครับ 6% แล้วก็ที่ 5 เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับบวก5นะครับ 4% เท่านั้นนะครับผมก็ทำให้ Barcelona นะครับได้ อยู่ต่อนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจะซื้อกันก่อนดีกว่านะครับไป มาครับผมนี่ก็เป็นนักเตะที่เราจะซื้อนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะเมสซี่นี่คือจะโดดกว่าใครชาวบ้านเลยนะครับ400 ล้านนะโอ้โห ยอดสุดยอด400 ล้านนะครับผม แล้วก็ลองมาก็เป็นพวกเทอร์สเตเกนเนี่ยหลุยส์โซเลสลาคิติชนะครับผม10 ล้าน20 ล้านประมาณนี้นะ ก็ไล่เลี่ยกันไปนะความถูกนะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเควินปรินซ์ Boateng นะครับผมตัวนี้ก็ เพิ่งย้ายมานะครับผมก็ว่าจะ ซื้อมาเล่นด้วยนะครับแทน ว่าจะแทนลาฟินยานะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันก็น่าจะเอาเควินปรินซ์ Boateng ไปแล้วกันนะครับผม
Okay.
ก็เดี๋ยวไปดูการ์ดดองกันเลยดีกว่านะครับที่เราจะเปิดนะ นี่ครับผมหน้าตาการ์ดดองที่ดองไว้นะครับผม แบบไม่เติม SVIP นะครับผม และอยากจะบอกว่าที่มี SVIP นะครับผมก็เพราะกิจกรรมล็อกอินนะครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะกิจกรรมได้มา SVP ก็เป็น3 วันนะครับเพิ่งออนไปเมื่อวานวันหนึ่งนะก็ประมาณนี้เลยนะการ์ดดอง
Okay.
เดี๋ยวไปรับการ์ดกันเลยดีกว่านะครับผมป่ะ มาอยู่ที่การ์ดตังนะครับผมการ์ดตังก็โอ้โหเยอะพอสมควรเลยนะ โอเคเดี๋ยวเปิดเศษเล็กเศษน้อยไปก่อนแล้วกันนะครับผมป่ะ 1,000 โอ้โห 5,000 10,000 3,000 โอ้ 200,000 1,500,000 โอ้โห 250,000 แสนเดียว 450,000 600,000 150,000นะครับผม มาอยู่ที่การ์ด 50,000 ถึง 50 ล้านโอ้โห5 ใบไปเลย ไม่ขึ้นล้านนั่นไง 650,000 เองเพื่อ <laughs> แสนถึง3 ล้านนะครับ17 ใบป่ะ รวดเร็ว ได้มาเป็น 2,600,000 โอเคไป ได้มาเป็น3.8 ล้านนะครับผม200,000 ถึง5 ล้านนะครับผม19ใบไป10ใบ ได้มาเป็นเท่าไหร่เอ่ย3.4 ล้าน ไป ต่อเนื่องกันไปนะครับผมได้มาเป็น5.6 ล้านโอเค300,000 ถึง10 ล้านเลยนะ7ใบไปเลย อู้10ได้10 ล้านโอ้โห4.5 ล้านออกนะครับผม3 ล้านออก ตกใจเลยโอ้โห4.5 ล้านกับ3 ล้านออกนะครับได้ทั้งหมด10.5 ล้านนะครับผมโอ้โหรวยรวย <laughs> เปิดประเดิมด้วยการ์ดปารีสนะครับผม12ใบเปิดไปก็ไม่ได้อะไรนะขายก็ไม่ได้นะไปเปิดไปเลยแล้วกัน มาดิ เนม่าไม่ใช่ประตู บุฟฟอนนะครับผม8.5 ล้านโอเคเดี๋ยวถ้าหมดกิจกรรมก็น่าจะขายได้แล้วน่าจะได้เยอะอยู่นะ โอ้โห รวมๆได้เป็น10 ล้านเลยนะ ต่อกันเลยอีก2ใบ ไม่เดินก็ข้ามไปเลยลาบิโอ นะครับผม TOTM เดือนธันวาใบเดียวเปิดไปนะครับผม ไม่เดินก็ข้ามสตีฟมันดันด้านะ TOTM พฤศจิกานะครับไม่มีอะไรหรอก เดินก็ดีนะ โอ้ ไข่วะเนี่ย เชสนี่นะ มาที่72รวม TB นะครับผม4ใบไป ช่วงนี้ราคานักเตะตกนะครับผมปี TOTM โอ้มาดริดใครวะ วินิซิอุสปะ โหวินิซิอุส4 ล้าน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะ นะครับผม75รวม TB นะครับผม4ใบเท่านั้นไป ขอแพงๆไม่เดินไม่ โอ้ไม่เดิน เบอร์9สลาตันโอ้โหพระเจ้า โอเคโอเคสลาตันมาเราจะไม่ข้ามนะครับผม 75 NHD 2ใบ ขอแบบเดินมาหน่อยดิ NHD นะ โอ้ไม่เดินข้ามแม่งเลย เอโก้นะ400,000ไลท์30นะครับผม5ใบไป น่าจะมีขึ้นล้านอยู่นะเพราะว่ามัน นั่นไงว่าแล้ว มันลิดอีก ใครวะเนี่ยโอ้ โมดิตนะครับผม โอ้1.6 ล้านโอเค กลายเป็นปีนี้ขึ้นล้านเยอะไปซะงั้นนะครับผมแกเรตเบล โอเคโอเค75 TB นะครับผม9ใบเลยนะไป วอล์กมา โอ้ ใครวะเนี่ย มาควินยอสนะครับผม จัดพ็อกบาซะโอ้โหเล่นไม่ออกเลยนะครับผมในยูฟ่านะโอ้โห75นะครับไลท์กับ NHD นะครับไปเลย เปิดทุกการนะครับบอกก่อน ไม่งั้น <laughs> ตัวจะได้ตังค์น้อยนะ คาวานี่นะครับ 300,000 เอง75รวม TT นะครับผม8ใบเลยนะเยอะอยู่ปะ เดินเดินวิ่งเลยก็ได้ โอ้เดินมา TT ด้วยใครเอ่ย สเปนหรือโปรตุเกสวะ ลุยคอสต้าช่างมันนะครับผม3ล้านโอเค ได้อยู่ได้อยู่กูตัวโอ้โห2ล้านนะ75 NHD TB TT นะครับผม3ปี8ใบเลยปะ ขอเดิน ต้องอย่างนั้นแพงๆหน่อยดิ อันนี้สเปนอันนั้นโปรตุเกสลืมไป โอ้เฟอร์นันโดเยโร่ 1.2 ล้าน ถูกจังมาเยโร่เนี่ยเชอร์ลิงแฮมโอ้โห TT มาเยอะเลย80 NHD ใบเดียวปะ ไม่มีอะไรข้าม ไม่มีลาคิติดโอ้78รวม TT 8ใบเหมือนกันปะ ขอโอ้วิ่งว่ะเฮ้ย เบอร์9โอ้โห อังกฤษอีกอารันเชลเลอร์นะครับผม โอ้โห11ล้านตกใจคิดว่าแบบเป็นโรนัลโดอย่างนั้นนะ มาแล้วครับวิ่งมาแล้วอารันเชลเลอร์นะครับผม11ล้านเลยนะ แบร์นาโดซิวาโอ้โห ตกใจคิดว่าจะไม่วิ่งนะวิ่งเฉยเลยนะครับผม โอเคโอเค11ล้านมาละมา ND TB TT ขอวิ่งแบบเมื่อกี้ ไป วิ่ง วิ่ง โอ้โหรองเท้าดำ บราซิลดาวิดหลุยชัวร์2ล้านโอ้โห What the fuck ใบอันเราดุบนะครับผม เหลือใบหนึ่งไปใบนี้ขอวิ่งได้ไหม วิ่ง โอ้ ข้ามเลยบาโลเตลลี่78รวม ICONS ไป มาก็โอเคอ่ะโอ้ไม่มาแน่78 TB ไป โอ้ ฟัก78รวม TB ไป วอล์กมา ข้ามเลยไม่เดินก็ข้ามแบร์นาโดซิวานะ80รวม TB ไป ใครเอ่ยโอ้โหไม่ข้ามเอ้ยไม่เดินก็ข้ามไม่ข้ามอะไรละ <laughs> จานเฟอร์ตองเคน80 TB 9ใบไปเลย ขอเดินขอวิ่ง TB ตัวอะไรแพงวะ โอ้เดินมา ใครเอ่ย โซคาติสปะ อ๋อใช่โซคาติสนะครับผม 1.2 ล้าน โอเค เคงโทซุนนะ80รวม TT 4ใบไปขอวิ่งเถอะนะ สักใบอะสักทีขอสักที โอ้โห TB ไข่วะเนี่ยปานิด โอ้ร้านเดียวเองให้ตายแต่ซาร่า โอ้เบอร์แคมป์นะครับ มานี่ก่อนเลย คาร์ด80ล้น19 TOTY นะครับผมโอ้โหมีตำนานด้วยนะแต่ดูท่าน่าจะได้ยากนะครับผม ไปเลยดีกว่า บอกมา โอ้โห โบเต็ง ปักมา FW 85 นะครับผมไปสุดท้ายแล้ว ขอแบบแพงๆนะ วิ่งเลยก็ได้ กดค้างไว้ก่อน ไปวิ่ง วิ่ง วิ่ง โอ้โห ไม่วิ่ง ใครวะเนี่ย โอ้โหหลุยเอนันเดส2 ล้าน ตาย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  อารันเทเลอร์วิ่งตัวเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูหน้านักเตะกันเลยดีกว่านะครับผมไป นี่ครับผมก็มาอยู่ที่หน้ารวมราคานักเตะแล้วนะครับผมโอ้โหขึ้นหลักล้านก็เยอะพอสมควรเลยนะ ก็ เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอไปคิดราคาก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับผม มาครับผมก็ไปคิดนักเตะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นักเตะทั้งหมดนะครับ รวมๆนะครับไม่นับปีปารีสนะครับผมได้มาทั้งหมดนะครับผม56 ล้านนะครับผมก็โอเคนะ ถือว่าไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ตังค์นะเปิดได้อีก30
Okay.
ล้านนะครับผม รวมๆนะครับผมทั้งตังค์ทั้งนักเตะนะครับได้มาทั้งหมด86 ล้านเลยนะครับผมโอ้ก็เกือบ100 ล้านเลยนะ แต่ถ้าจะซื้อเมสซี่400 ล้านก็คงยากอยู่นะครับโอ้โหแพงมากเลยนะ เห็นแล้วท้อนะครับผมก็ เดี๋ยวขอไปขายนักเตะก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันหน้าเลือกซื้อนักเตะเลยนะครับผมไป มาครับก็ได้ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ตัวแพงๆออกหมดแล้วนะ เหลือแต่ตัวที่แบบไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ 3-4 แสนนะก็ มารับตังค์กันเลยดีกว่านะก็ตัวที่ยังขายไม่ออกก็ไว้รับ EP ต่อไปแล้วกันนะครับผมก็
Okay.
ตอนนี้นะครับได้ซื้อมาก่อนตัวหนึ่งนะครับเป็น เควินปรินโบเต็งนะครับผมบวก5นะซื้อไปก่อนนะกลัวจะไม่มีขายนะครับผม <laughs> โอเครับไปนะ ก็มารับตังค์ดีกว่าได้ประมาณ30 ล้านนะครับผม900,000โอเคเนาะก็มารับกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว มันขายตัวเพิ่มได้อีกโอเคไป ได้มาเป็นทั้งหมด56ล้านแล้วนะครับผมที่คิดไว้เป็น86ล้านโดนหักภาษีไปตั้ง30กว่าล้านนะ โอเคนะครับผม ก็มาดูนักเตะที่เราจะซื้อกันเลยดีกว่า เมสซี่นะครับ400ล้านโอ้โหได้ช่วงนี้ได้น้อยนะตัง ก็ว่าจะซื้อกองหน้าไปก่อนเลยนะครับผมหลุยส์ซัวเรสนะ ก็เดี๋ยวไม่มีตัวยิงประตูนะครับผมไปเลย26ล้านป่ะ โอเคหลุยส์ซัวเรสตัวต่อไปเอาเป็นจินโย่เนาะ10ล้านป่ะ โอเค ตัวต่อมานะครับผมเอาเป็นอะไรดีเอ่ย กองหลังไหมอึมติตี้ไม่มีขาย ปิเก้มี แต่ปิเก้มันช้านะครับผมเอาเดมเบเล่ไปไหมเดมเบเล่เอาไปเล่นแทนเมสซี่ก่อนแล้วกันนะ เมสซี่ค่อยโชว์พังงาดตอนท้ายแล้วกันเนาะโอเคไปเดมเบเล่ เหลือ12ล้านนะ จริงๆอยากได้อึมติตี้นะครับผมแต่ว่าไม่มีขายนะก็เลย เอาเป็นปีเก้ไปแล้วกันเนาะ ไม่มีกองหลังดีๆสักตัวนะไป ปีเก้ โอเค ซื้อมาหมดแล้วนะครับผม โบเต็งด้วยวันนี้ได้มาเยอะอยู่นะ เหลือนักเตะอีก14ตัวนะผมที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับผมก็ เดี๋ยวไปรับนักเตะก็ได้ไปเจอกันหน้าจัดทีมเลยนะครับผมไป มาครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าจัดทีมแล้วนะครับผมนักเตะที่ซื้อมาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมมี Coutinho นะครับผมหลุยส์โซเลสนะครับอุสมานเดมเบเล่นะครับผมแล้วก็ เควินปินโบเต็งนะครับกับปีเก้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้แล้วครับได้1 2 3 4 5 ตัวเลยนะวันนี้เนาะก็เยอะอยู่นะครับผม
Okay.
มูลค่าทีมรวมๆนะครับผม65ล้านเลยนะครับผมก็เริ่มแรกก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะ ก็เดี๋ยวเอาเดมเบเล่นะครับมายืนแทนเมสซี่ไปก่อนนะครับผมแล้วก็เอา เควินปินโบเต็งมายืนแทนวีดาวไปก่อนแล้วกันนะครับผม ผู้จัดการทีมก็เป็นอะไรเออร์เนสโตวาลเวเดอะไรเนี่ยอ่านไม่ค่อยออกนะครับผม ก็ไปดูแท็กติก นักเตะกันก่อนดีกว่านะ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแท็กติกนักเตะนะ คือแบบจะให้สองข้างนี้แบบเติมเกมลุกเยอะเลยนะครับผม โอเคเนาะ เพราะว่าบาซ่าก็ เอาบากับพวกแบ็คขวาแบ็คซ้ายจะเติมเยอะอยู่แล้วนะ ที่แท็กติกทีมนะครับผมประมาณนี้เลยนะแผนบาซ่านะ โอเค ต่อบอลเน้นต่อบอลนะครับผม แล้วก็บทบาทนักเตะ จริงกัปตันต้องเป็นเมสซี่นะครับผมก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Coutinho ไปก่อนแล้วกันนะ โทษก็เป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับผมเตะมุม ลาคิติดให้หมดเลยนะ ฟรีคิก เป็นหลุยส์ซัวเรส ไอ้ Coutinho เอ้ยซัวเรสดีกว่าเนาะ มายิงไกลเป็น Coutinho แล้วกัน โอเคคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับป่ะ มาครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมมาดูกันว่าฟูบาซ่านะครับบวก5นะครับแต่ว่ายังไม่เต็มทีมนะครับผมจะสู้ได้ไหมนะครับ โอเคเนาะมาเลยดีกว่าหลุยส์ซัวเรสนะครับผม ส่งมา Coutinho นี่แบ็คเติมนี่บาซ่ามันต้องแบ็คเติมอย่างนี้นี่ เปิดยัดมาอุ้ยโบเต็ง ยิงว่าวไปลาคิติด เดมเบเล่ บูสเกตยิงแม่งเลย เรียบร้อยโอ้โหบูสเกตยิงไกล มาแล้ว1-0ของจริง โอ้โหบูสเกตยิงลูกนี้ไม่ได้ปั่นด้วยนะครับกดยิงเฉยๆนะ โอ้โห ดูลูกนี้โอ้โหถึงต้องดูเลยนะครับผมสามเหลี่ยม นำไวนะครับผม1-0แล้ว5นาทีแรกนะครับผมจากเซคิโอบูสเกต <laughs> โอ้โหสุดยอดจริง ฟูบาซ่าต้องอย่างนี้ คือแบ็คมันเติมดีนะครับผมแต่ก็เกมรับก็จะแบบ หายไปตอนแบ็คเติมนะครับผม Coutinho อ๋อบอล ชุลมุนวุ่นลัก เฮ้ยโอ้โหเซฟอีกแล้ว อย่าเพิ่งโดน ลวนหมดแล้วได้อยู่ ตัวเลสชิงมาเอ้าชิงให้ใครนะ ตักมาถึงมาวะเอ้ยได้อยู่ไม่ได้ละ บูสเกต เดมเบเล่หลุดเป้าไม่ล้ำ ล็อกมา โอ้โห skill ไม่ติด skill ติดมีเร็วเรื่องนะครับผมจิ้มไปดีอึมติตี้ ส่งมาบูสเกต ลาคิติดใช่ลาคิติดนี่แบ็คเติมแล้วอ๋อไม่ใช่แบ็คนี่ว่า Coutinho ออกมาปาดมาซัวเรสแปรเน้นๆ2-0นี่ไงบาซ่ามันอย่างนี้ไงครับเกมลุกมันดีนะหลุยส์ซัวเรส แปรเน้นๆเลยลูกนี้2ลูกแล้วอย่างไวเลยอ้าวหยุด เอ้ยออกไม่เอานะโอ้โหเกมกำลังมันเลยเพื่อนเลย อย่าออกนะไม่เอา <laughs> โอ้ออกไปเลยนะครับผม โอ้เสียดายวะ อย่างนี้ก็ต้องไปเจอกันเกมที่2นะครับผม <laughs> เต่งเลยเกมนี้อุตส่าห์เล่นโหดๆนะเตะบอลทิ้งก่อน มาครับผมมาอยู่ที่เกมที่2นะครับเกมแรกเขาออกไปนะครับโอ้โหกำลังมันเลยนะครับเกมนี้มาเจอฟูบาซ่าบวก5นะครับผมโอ้โห แต่พวก Coutinho เมสซี่อะไรจะบวก1นะครับแต่เป็นตัวท็อปนะ
Okay.
ดูที่บาซ่าเขากับบาซ่าเราใครจะเก่งกว่ากันนะครับผม <laughs> น่าจะเละอยู่นะ ของเขามันตัวท็อปนะครับผมเรามันตัวกากบวก5นะ เฮ้ยแต่ก็ไม่กากนะ <laughs> ส่งมาเดมเบเล่ ลาคิติด ปินโบเต็ง ดึงมา หลุด Coutinho ว่าไงลูกนี้ ตอกมา ปาดมาบุตเกตยิง อะไรวะหน้าไปจับบอลทำไมน่ะ โอ้จะได้อยู่แล้ว ไม่จับบอลเมื่อกี้แปรเน้นๆเข้าเลยนะ โอ้โหแบ็คหาย Coutinho เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเข้าได้ไงวะ เฮ้ย เมสซี่เฮ้ยมันเข้าได้ไงวะ โอ้โหไวมากเลยโดนมาแล้ว1ลูกนะครับผมว่าอะไรไง เจอบาซ่าตัวท็อปนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยมันเข้าได้ไงวะงงมากเลยลูกเมื่อกี้นะครับ ตัวเลส ปินโบเต็ง แบ็กเติม ไปเดียวบา จ่ายกลับมา Coutinho ปั่นเน้นๆไปดิ โอเค ยังได้เต็มมุมอยู่นะ Coutinho เข้ามา อ้าว อ้าวลากิติดสวย ตัวเลส ปั่นแม่งเลย <laughs> เข้าเฉย เข้าแบบหน้าตาเฉย โอ้โห คือปั่นแบบปั่นเท้าซ้ายด้วยแล้วแบบเยื้องมาคนละมุมกันเลยนะครับผมเข้าเฉยเลย โอ้โหงงเลย มาได้ก็ดีนะครับผมตีเสมอแล้ว1-1ตัวเลส เควินโอ้โหปินโบเต็ง โหแม่งชิ่งไปชิ่งมาเฮ้ยเกือบโดน นั่นไง โดนจนได้ไงลาคิติด ดวงมันดีจังวะปั่นชนเสายังมาเด้งมาให้ยิงอีกนะ เจอนำแล้ว 2-1 อีกคิกลูกนี้โซเลส สวยๆปึ้มติด โอเค มาอยู่ที่ครึ่งหลังแล้วนะครับผมเปลี่ยนเมสซี่มานะลองดูว่าแบบมันจะโหดไหมนะครับผมบวก0โอเค เควินปินโบเต็ง ไปโซเลสต้องเข้าอ่ะลูกเนี้ย ได้ป่าวะ ลาคิติด ชิป โอ้โห ทำไมไม่ยิงธรรมดาวะ เสียดายจัด ลากิติด คอร์สมาแม่นๆ โอ้โหลึกไปอีก เสียดาย แพ้น่าจะแพ้นะครับตานี้ เปล่าวะ โอ้เรียบร้อย โอเคน่าจะแพ้นะ เดี๋ยวเตะมุมลูกนี้ก็เรียบร้อยละ โอ้โหจบเกมไป นะครับผมแพ้ไป2-1นะ โอเคหยุนหยวนกันเกมแรกชนะนะครับผมเกมนี้แพ้ไปนะสู้ไม่ได้นะนักเตะนะครับผม ก็ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ผมมี Facebook Fanpage แล้วนะครับผมสามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ได้นะครับลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ